สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้ ได้เวลาให้อาหารหนูนะครับ จนว่าสองทุ่มครึ่งแล้ว ทุกมื้อสิมาให้สองทุ่มนะครับผม มื้อนี้กินข้าวแลงดึกแหน่ ให้อาหารหนูนะครับผม อาหารของเรา ส่ำนี้นี่สิได้ ประมาณสองมื้อนะครับ ประมาณสองมื้อ เดี๋ยวสิมาให้กันเลยนะครับ เอาขวดนะครับ ตัด ตัดขวดนะครับ ใส่ให้เขา นี่นะครับ มันตกใจมันก็สิแล่นอ้อมหนีล่ะ บ่อต่อไปครับผม ก็สิมีลูกนะครับผม ลูกได้จักมื้อแล้ววะ ออกวันที่ยี่สิบห้า นี่วันที่เท่าใด จำบ่ได้ วันนี้วันที่สิบหก ประมาณ เท่าใดล่ะ ยี่สิบมื้อบ่ นับก็บ่ถูก บ่อต่อไปครับ ก็ให้ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ บ่ยากนะครับผมเลี้ยงหนู ง่ายแรงนะครับ ก็สิมี ก็สิยุ่งยากแหน่ก็เฮ็ดหม้องอยู่ให้เพิ่นนะครับผม เฮ็ดหม้องอยู่ให้เพิ่น ยามวันเราก็เอาออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง ก็ปล่อยไว้จั่งซี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้สนใจเพิ่นหลายปานใด อือ บ่อนี้ออกลูกนะครับ เสียงบ่แม่นกัดลูกแล้วบ่ โอ้ บ่เห็นดอกท่านผู้ชม พู้น มันคาใยแมงมุม มีใยแมงมุมหลายแรง เดี๋ยวคันหลายมื้อเดี๋ยวสิ ผมสิพามาเบิ่งอีกนะครับ อืม บ่อนี้ยังอยู่ ตัวเดียวกินบ่หลายนะครับ น้ำเราก็เบิ่งแค่ในถังนะครับผม เวลาสองทุ่ม หรือก่อนสองทุ่มก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราให้เวลาใดก็มาให้เพิ่นเวลานั้นนะครับผม นี่หมู่นี้สิเป็นหนูขุนนะครับ หมู่นี้เริ่มใหญ่แล้ว ผมก็จำบ่ได้จักมื้อ จักตัว เก้าตัวรึสิบเอ็ด พู้น อู้ย บ่ครับมีแต่ใยแมงมุม เห็นบ่ครับ ถือว่าใหญ่ไวนะครับผม อันนี้เจาะรู เฮ็ดหม้องเพิ่นต่อกันนี่ไว้อย่างดีเลยนะครับผม ตัวนี้สิให้นำพื้นนะครับ ตัวนี้สิให้หลายแหน่ ตกใจ ให้ยายไปเลยนะครับ ถือกล้องผู้เดียวก็สิเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะครับผม เว้าไปนำ เฮ็ดไปนำ ถ่ายไปนำนะครับ หมู่นี้กินเบิดทุกมื้อนะครับ กินเก่งแรง เราปิดฝาก็เติ้งเติ้งต่างต่างอยู่ โอ้ เบิ่งแหย่กัน โอ้ ตาออนซอนแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัว เบิ่งพู้นแหย่กันอยู่ครับ อืม เด็กเด็ก ตัวแม่จักตัว ตัวแม่สี่ตัวบ่ตัวนี้ นี่น้ำมันก็ยังอยู่ เดี๋ยวก็สิเอามาใส่เพิ่มอีกนะครับ เมื่อวานผมใส่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่ ลดลง หนูเราก็เริ่มหลายขึ้นนะครับ อาหารก็เริ่มกินหลายนะครับ หมู่นี้ลูกตายไปสองตัว สองรึสามตัวนี่ล่ะ สงสัยมันสิกัดนะครับ อืม คอกนี้ล่ะ คูรูคีดี มาตักอาหารให้เพิ่นนะครับ อืม หนูเราก็บ่ได้จับมันดู๋ปานใดดอก แต่ว่าลางตัวมันก็คุ้นแหน่นะครับ หมู่นี้สิให้ทางนอกนำ หมูน้อยนะครับ แม่เพิ่นหวงแรงนะครับ กำลังปิดร้าน กำลังกินข้าวแล้ว พ่อกำลังมา อืม หมู่นี้ยังหลายอยู่ อือ ต้องคนขึ้นมานะครับผม เห็นบ่ท่านผู้ชม คนหมูมันเป็นเม็ดขึ้นมานะครับ ถ้ามันบ่เป็นเม็ดเป็นก้อนมันสิบ่กินนะครับ มันมักแคะนะครับ มักกัดมักแคะ ลางตัวก็คุ้น ลางตัวก็มีตัวร้ายนำก็มีนะครับผม ก็เป็นสัญชาตญาณของหนูนะครับ หมู่นี้ก็หนูขุนคือกันนะครับ จักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว นี่ครับ พอแต่ใหญ่มา แล้วก็แยก แยกขุน แยกขุนแล้วก็เข้าคู่นะครับ แยกขุนสามตัวสี่ตัวนะครับ ในบ่อหนึ่งนะครับผม เก้าตัว ก็สิเพิ่มเป็นอีกสองบ่อนะครับผม หมู่นี้ก็สิเอาตัวอื่นนะครับ มาเข้าคู่ลงนี้นะครับผม สลับกันไปกันมานะครับ แต่ว่าการสมเราก็ การเอาเข้าคู่เราก็สลับสายพันธุ์นะครับผม เราบ่ได้เอาสายพันธุ์เดียวกันโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมเอามาสองคอกนะครับ แล้วก็ลูกมันก็เอามาผ่ากันอีกนะครับ ท่านผู้ชมเห็นบ่น้อ
ให้เงี้ยมันไปตัวนี้
ฮะ
ให้เงี้ยยัง
บ่ บ่ทันกล้าเปิด แต่เบิดได้เหยื่อ ก็สวัสดีท่านผู้ชมแหน่
สวัสดีครับ
กำลังปิดร้านนะครับผม
เอาตักมาตักเต็มเต็ม เทใส่
มันสิบ่โดดใส่บ่ตัวนี้ พู้นนะครับ ลูกยังแดงแดงเลย
ยังใส่อีก คืนก็ต้อง
ใส่เผือกเลย พวกขี้พวกหยังเพิ่นขวดไปเฮ็ดรังให้ลูกเพิ่นเบิดเลยนะครับ จนว่าแปน แค่นี้นะครับ
ตัวนี้ออกจากห้างเลย
นี่ เบิดเกือบครึ่งคุแล้ว แค่สองแถวนะครับผม นี่แค่จักบ่อ เก้าบ่อนะครับผม
คูรูสองตัว
นี่บักสองคูรู จักมื้อสิบกว่ามื้อบ่
ประมาณยี่สิบตัว
นี่วันที่สิบเก้า มันสิบ่ยี่สิบกว่าแล้วบ่ บ่อนี้เราก็มี
ตัวนี้ก็อ้วนดิ
ตัวนี้แม่นบ่พ่อ ตัวผู้ใหญ่แม่นบ่
เออผูแรกเลยนะ นี่ผูแรก พอเขา
พ่อเขา ตัวคู่มันเดะแม่นตัวนี้บ่
สี่คู่มันเลยเด้อออกมาที่เป็น
ตัวมานำกันทีแรกเลยเห็นไหม
อืม
เอ้ามันคือหายแต่ว่า มันบ่ได้อยู่นำกันบ่
อืม ตัวนี้ก็คูมันกันแล้วไป คูสอง
ใส่ นี่ครับ ตัวนี้ก็เอาเข้าคู่อีกพู้น โอ้ย เพิ่นเลียให้กันคือแรงเนาะ พู้นน่ะ โอ้ ดูแลดีกันดีแรง ก็สิให้ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ จนว่าเบิดทุกบ่อ นี่ อยู่นี่เหลืออีกจักบ่อที่บ่ทันให้ ยังอยู่ หกบ่อ สอง สี่ หก หกบ่อ ก็บ่ได้เฮ็ดเร็วปานใดนะครับ เทิงเว้าเทิงถือกล้อง เทิงให้ เทิงให้อาหารนำ ตัวแม่นี่ก็ร้ายนะครับตอนแรก พอมีลูกตัวผู้อยู่นำก็คือจั่งบ่ปานใด สองอ้วนได้สองตัวนะครับ อู้ เบิ่งคอตันจุลูเลย เห็นบ่ครับสองตัว พ่อแม่ พ่อแม่ลูกนะครับ แนวอันให้อาหารนี่เราก็บ่ได้ซื้อมาแต่ไสนะครับ ซื้อแต่ปูนนะครับ ซื้อแต่ปูนหินทรายนะครับ อิฐก็บล็อก บล็อกอิฐหมู่มันแตกนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับร้ายแรง โดดใส่หลายเทื่อละ พู้น เบิ่งมันพึ่งขนใส่นะครับ ตัวร้ายก็มี หือ เบิ่งลูกเพิ่นแตกสวดสวดนะครับ มาหากิน โอ้ย มาส่อง บัดยามนั้นบัดโดดใส่เรา บ่ได้ละอีก บ่อนี้บ่ทันให้ กล้องก็สิหันเร็วหันช้า ลางเทื่อก็บ่เห็น ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นำนะครับผม กล้องก็ถือมือเปล่าเลยนะครับ บ่ได้ใช้ขากล้อง บ่ได้ใช้ไม้กันสั่นหยังเลยนะครับ พู้นแม่เพิ่น โอ้ เกลี้ยงเลย นี่ต้องให้หลายหลาย อันนี้ก็ต้องมาตรวจน้ำเบิ่งทุกมื้อนะครับ ตัวนี้บ่เปลืองปานใด ให้ส่ำกันนะครับกับตัวนั้น ตัวถังดำ อีกหนึ่งบ่อ ก็สิพอดีกับหมู่อยู่พู้นนะครับ หมู่อยู่พู้นจักบ่อห้าบ่อ เห็นบ่ท่านผู้ชม ผมก็บ่ค่อยได้แนมกล้องปานใด เวลาสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับ ต้นทุเรียน โอ้ เตรียมจอแล้วมื้อแลงนะครับ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มพอดีบ่รึสี่ทุ่มครึ่งพ้อ มื้อนั้นเสียดายนะครับบ่ได้เบิ่ง ใส่ไปสี่สอง ตื่นเช้ามา ข่าวดีเลยนะครับ พู้นน่ะ ตัวนั้นมันดันไปบ่ ตอนแรกอยู่พี้นะครับพี้ อยู่หม้องหางเพิ่นพี้ มื้อวานมื้อก่อน มื้อวานอยู่นี่ มื้อก่อนอยู่นี่ มื้อนี้หยับไปพู้น เพิ่นฟังเสียง เสียง นี่ ตัวนี้ถังน้ำใหญ่แหน่นะครับ พู้นน่ะ โอ้ เพิ่นท่าบ่ เพิ่นนั่งจอบ ท่ากิน เอาให้หลายหลายให้เบิดเลย สองตัว อันนี้ก็อีกสามบ่อ หมู่นี้รุ่นเดียวกันนะครับ หลายเดือนนะ แม่นสี่ห้าเดือนนะ ประมาณนี้ โอ้ เกลี้ยงเลย เพิ่นขวดออก ขวดออกแล้วก็ขี้ใส่พร้อม โอ้ คือคักแท้วะ พู้นน่ะ เบิ่งตัวนี้เบิ่ง ฮะ มัน ส่วนมากมันสิมานั่งเทิงนี้นะครับ แต่คันยามแต่น้อยน้อยก็มานอนในอันนี้ หม้องกินน้ำนะครับ นอนในหม้องกินน้ำ เป็นตองหลองอยู่ ออกเด้อ ออกเด้อ สิเอาใส่ให้นี่ มันย้านไปอยู่มุมพู้นเลย คลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับผม พู้นนะ คู่ คู่ คู่คือแรงแท้ อื้อ ให้หลายหลายเลยนี่ พอแต่ให้แล้วก็สิ พอแต่หนีคราวหนึ่งก็มากินเลยนะครับ พู้น มันมักมางอยเทิงนี้ นั่งเทิงหั้น อื้อ โอ้ย ในคลิปนี้ก็สิจบคลิปนะครับ กับสองตัวนี้นะครับผม ให้อาหารไปนำ เว้าไปนำ คิดคำเว้าไปนำนะครับ โอ้ย ตกใจ ตกใจ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ง่ายๆนะครับ มื้อนี้ให้อาหารหนูตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ ทุกมื้อก็สิมาให้ มาให้เร็วกว่านี้นะครับผม บ่อของเราก็เตรียมไว้ท่าลูกๆเด็กๆนะครับ นี่เตรียมไว้ท่า เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ